สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อมงานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆคุณเองก็ทำได้นะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะมานำเสนอวิธีการทำที่เก็บฝาหม้อจากท่อ พี วี ซี นะครับซึ่งจุดที่จะทำการติดตั้งที่เก็บฝาหม้อนะครับก็จะเป็นผนังคอนกรีตในห้องครัวนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีท่อ พี วี ซี นะครับขนาดสี่หุ่นนะครับ ตัวหัวปิด สองตัวนะครับอันนี้คือก้ามปูนะครับเพื่อนๆก้ามปูนะครับสองตัวนะครับแล้วก็ท่อ พี วี ซี ตัดให้มีขนาดความยาวสองเซนติเมตรนะครับ สองตัวอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสกรูนะครับขนาดนิ้วครึ่งนะครับอันนี้เป็นพุกนะครับ เป็นพุกคอนกรีตนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนของเครื่องมือที่จะใช้นะครับก็มีสว่าน เจาะกระแทกนะครับมีเลื่อยนะครับสำหรับตัดท่อ พี วี ซี นะครับมีไขควงแฉกนะครับแล้วก็มีตลับเมตรนะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ซึ่งพ่อบ้านขอข้ามขั้นตอนการเจาะผนังคอนกรีตนะครับ อันนี้พ่อบ้านได้เจาะแล้วก็ฝังพุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองจุดนะครับ เมื่อเราเจาะนะครับเจาะผนังคอนกรีตแล้วก็ฝังพุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาวัดดูนะครับ วัดเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดท่อ พี วี ซี นะครับอันนี้จะเป็นขนาดความยาวยี่สิบหกนิ้วนะครับ เราก็ต้องตัดเผื่อนะครับความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นิ้วนะครับตัดเผื่อสองนิ้วนะครับเพื่อนๆให้ท่อ พี วี ซี นะครับมีความยาวเลยจากแนวรูยึดนะครับ ตรงผนังคอนกรีตสองนิ้วนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับเราก็นำก้ามปูนะครับ ยกขึ้นมานะครับ ใส่ สกรูเข้าไปตรงรูนะครับรูก้ามปูตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนำท่อนะครับ ที่ตัดไว้ความยาวสองเซนติเมตรนะครับเอามาร้อยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนำไปติดตั้งที่รูที่เราเจาะเอาไว้เลยครับ ดันเข้าไปแบบนี้แล้วครับ อาจจะบางแสงนะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยครับ อีกหนึ่งจุดครับ ตรงไหมครับเพื่อนๆมองไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเค องศาการวางมืออาจจะไม่สะดวกนะครับอาจจะฝืนๆไปนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะขันให้แน่นนะครับ เพื่อนๆต้อง ปรับองศาให้อยู่ตรงกลางตรงท่อพอดีนะครับ เสร็จแล้วค่อยขันให้แน่นครับ เมื่อเราทำการติดตัวขายึดทั้งสองจุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำท่อ พี วี ซี นะครับที่ตัดเอาไว้นะครับนำมาสวมตัวหัวปิด ทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปติดตั้งเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วใช้สันมือนะครับ กระแทกเข้าไปครับฝั่งซ้ายนะครับ ใช้สันมืออีกเหมือนกันนะครับ โอ้ตรงนี้จะติดหน่อยนึงครับ โอเคนะครับพอดีนะครับเพื่อนๆเราลองนำฝาหม้อมาเก็บดูนะครับ นะครับ ที่สองครับ อันที่สามครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการทำที่เก็บฝาหม้อจากท่อ พี วี ซี นะครับเพื่อนๆดูแล้วก็สามารถนำไป ทำใช้ที่ห้องครัวที่บ้านเพื่อนๆได้นะครับนะครับเวลาที่เราจะหยิบออกมาใช้ก็แสนจะง่ายแสนจะสะดวกเลยครับเพื่อนๆนะครับ
เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ